รบกวนแนะนำตัวค่ะ
ครับสวัสดีครับผมชื่อว่าที่ร้อยตรีดำรงฤทธิ์ รัตนประยูรครับผม ครับปัจจุบันก็ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับผม ครับตอนนี้ก็ จบ นิเทศศาสตร์ ปริญญาโทนะครับของมสธนะครับ
ค่ะทำไมตอนแรกตัดสินใจมาเรียนในสาขาวิชานิเทศศาสตร์ที่มสธ
ครับ เสริมเนื่องมาจากสมัยตอนเรียนปริญญาตรีนะครับผมฮะก็เป็นศิษย์เก่าที่มสธนะครับแล้วก็ประทับใจตั้งแต่ปริญญาตรีแล้วครับผม มีประทับใจของเรื่องของระบบการศึกษานะครับ คือผมเองก็เป็นคนต่างจังหวัดนะฮะแล้วก็เข้ามาเรียน ในของปริญญาตรีที่มสธเนี่ยฮะแล้วก็ประสบความสำเร็จนะฮะ โดยที่ประสบความสำเร็จก็คือว่าเรา ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะฮะตรงนี้นะครับ แล้วก็จบปริญญาตรีแล้วก็ประทับใจเพื่อนๆประทับใจอาจารย์นะครับก็เข้ามาศึกษาต่อในระดับปริญญาโทนะครับผม ตรงนี้ในสาขานิเทศศาสตร์นะฮะ ก็ในขณะที่เรียนก็ ประทับใจเพื่อนๆแล้วก็ประทับใจอาจารย์แล้วก็ระบบการศึกษานี้ก็เอื้อต่อการ ทำงานของผมฮะซึ่งโดยปกติแล้วก็ทำงาน ราชการนะครับ มันจะจันทร์ถึงศุกร์นะฮะแล้วก็จะใช้เวลาเรียนในช่วงของวันเสาร์อาทิตย์นะครับผม
ค่ะอยากให้คำแนะนำหรือว่าให้ข้อคิดค่ะกับผู้ที่กำลังเรียนอยู่หรือว่าผู้ที่สนใจค่ะ
ครับ ผู้ที่ กำลังเรียนอยู่นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ก็มสธนี้ก็ ถ้าเราจับจุดให้ดีนะครับมันก็จะมีพวกเกี่ยวกับสื่อนะครับแล้วก็ ในของปริญญาโทนะครับจะเรียนของระบบ กับอาจารย์ทางระบบ ไปรษณีย์ก็เรียนนะครับแล้วก็เรียนทางด้านของระบบอินเทอร์เน็ตตรงนี้ครับตรงนี้ก็จะช่วยให้เราได้ข้อมูลข่าวสารที่จะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็คนที่ กำลังจะสนใจนะครับกำลังจะตัดสินใจเข้ามาเรียนนะครับก็ขอแนะนำว่า อย่าลังเลเลยครับเข้ามาลองเรียนเลยครับผมฮะ เรียนไปแล้วก็จะได้ประสบการณ์นะฮะแล้วก็ความรู้นะ ครับผม